อยู่ใน industry นี้มา 27 ปีแล้ว เราเป็นที่ 1 จุดแข็งของ SMART ถ้าเป็น fundamental ของบริษัทนะครับ ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะขับเคลื่อนโดยคนของเรานะที่เป็นทีม operation แต่จุดแข็งของเราจริงๆสำหรับ SMART ก็คงเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ที่เป็นไฮไลท์ของปีหน้าก็คงขยายไปในกลุ่มของหัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆ เราขยายประมาณสัก 60 โครงการอยู่แล้ว ตามโมเมนตัมของตลาด Developer เราต้องการบุกแนวสูงคอนโดมิเนียม ธุรกิจที่เราจะเริ่มเปิดสำหรับปีหน้าจริงๆ ก็จะเป็นตัวของ Tenant Management ก็คือบริหารจัดการผู้เช่า สวัสดีครับ สุวัฒน์ กุลไพจิตรนะครับ Managing Director ของบริษัท Smart Service Management ครับ เราเป็นบริษัทรับจ้างบริหารนิติบุคคลนะครับ เราโฟกัสในเรื่องของส่วนของเป็นนิติบุคคลเพื่อการอยู่อาศัย portfolio ของเราก็ตอนนี้เราดูอยู่ทั้งหมด 415 โครงการ ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นโครงการที่เป็นแนวสูงนะครับ หรือคอนโดมิเนียม เราดูสัก 130 โครงการ แล้วก็แนวราบสัก 280 โครงการที่เป็นบ้านเดี่ยวกับทาวน์โฮม ปัจจุบันก็อยู่ใน industry นี้มา 27 ปีแล้ว ปีนี้ครบ 27 ปีนะครับ ก็ เราเป็นที่1นะครับในเรื่องของจำนวนเราบริหารจำนวนเยอะสุดในประเทศไทย จุดแข็งของ SMART ถ้าเป็น fundamental ของบริษัทนะครับก็คงปฏิเสธไม่ได้นะขับเคลื่อนโดยคนของเรานะที่เป็นทีม operation แต่จุดแข็งของเราจริงๆสำหรับ SMART ก็คงเป็นเรื่องของเทคโนโลยี apply ใช้ทุกส่วนงานนะครับจุดเชื่อมต่อระหว่างทีมงานของเรานะฮะทุกโครงการที่บริหารกับลูกบ้าน 120,000 คนเนี่ย จะอยู่ที่ตัวแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Smart World ซึ่ง Smart World เนี่ยจะเริ่มดูแลลูกบ้านตั้งแต่ Pre-sale นะครับซื้อบ้านดูแลเรื่องของ Payment ต่างๆ สามารถเช็ค Status ในเรื่องของโครงการที่บริหารได้ ส่วน After Sale ก็จะเป็นส่วนงานที่ Smart ดูแลจริงๆนะฮะฟีเจอร์ใน Smart World เนี่ยของ After Sale เนี่ยมี 46 ฟีเจอร์ซึ่งถือว่าเยอะมากฟีเจอร์ที่เป็นมาตรฐานในเรื่องของแชท one on one แชทกลุ่มข่าวสาร บริหารจัดการ Parcel มีเรื่องของ Visitor Management นะครับดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของโครงการ เพราะฉะนั้นจุดเด่นจริงๆของ Smart จะอยู่ที่ตัวของแอปพลิเคชัน แล้วก็เทคโนโลยีที่นำมาใช้ ไม่รวมถึงส่วนงานที่เป็นแพลตฟอร์มที่เราเป็นเจ้าของเองนะฮะที่สามารถช่วยงานใน Operation ได้ เรามีแพลตฟอร์มชื่อว่า Smart นิติในการควบคุมเอกสาร ควบคุมการทำงานนะฮะ สามารถเช็คได้ตรวจสอบได้นะฮะกรรมการเลยมีความไว้ใจนะครับว่า SMART สามารถตรวจสอบได้ตลอด ก็เลยมีความเชื่อใจจนทำให้เราขยายได้ถึงทุกวันนี้ กลยุทธ์ปีหน้าในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเราก็มีแผนว่าเราขยายประมาณสัก 60 โครงการอยู่แล้ว จริงๆ ในกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่แบบขยายออร์แกนิกนะฮะตามโมเมนตัมของตลาด Developer ส่วนสิ่งที่จะบุกจริงๆสำหรับปีหน้าก็คงเป็นกลุ่มของ แนวสูง เราต้องการบุกแนวสูงคอนโดมิเนียม ปีหน้า 40 โครงการ สัดส่วนในกรุงเทพก็สัก 10 โครงการ แต่ที่เป็นไฮไลท์ของปีหน้าก็คงขยายไปในกลุ่มของหัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆ ขยายตั้งแต่ในส่วนของ Eastern Economic Corridor EEC ฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นมี demand เยอะ มี request เข้ามาเยอะนะครับ ในกลุ่มชลบุรี ศรีราชา พัทยา คอนโดมิเนียมเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเรายังเจอ gap ในการบริหารเยอะนะฮะเราก็จะบุกไปในจุดๆนั้น ก็คิดว่าจะไปครอบครองตลาดตรงโซนนั้นในปีหน้า จริงๆ ถามว่าเพิ่มเติมไหมต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ในกรุงเทพเองก็ตามนะฮะ investor ที่ซื้อคอนโดมิเนียมไว้เยอะ ปล่อยให้เป็นคนมาเช่าต่อเยอะมากนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของ EEC ที่เราไปเนี่ยก็เป็นผู้เช่าเยอะ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เราจะเริ่มเปิดสำหรับปีหน้าจริงๆ ก็จะเป็นตัวของ Tenant Management ก็คือบริหารจัดการผู้เช่า มันจะมี pain อยู่ยกตัวอย่างเช่นเราไปซื้อห้องอยู่พัทยาแต่แบบผู้เช่าเกิดมีปัญหาก็ต้องวิ่งลงไปเหรอ จะเปลี่ยนผู้เช่าใหม่แล้วจะไปหาที่ไหน ไอ้ pain ใน industry ตรงนี้ครับ เราก็จะบริการเป็น holistic tenant management ก็คือหาผู้เช่าทดแทนให้ เข้าไป renovate ห้องให้ ล้างแอร์ซักพรม touch up ให้ หาผู้เช่าใหม่ให้ทำสัญญาให้เบ็ดเสร็จโดยไม่ต้องไปเดินทางหรือแบบมีความกังวลใจสุดท้ายเป็นเจ้าของห้องแต่แบบบริหารจัดการไอ้ส่วนพวกนี้เหนื่อยมาก เราก็จะมีบุกตลาดตรงนั้นสำหรับปีหน้า เวลาที่เราบริหารโครงการเยอะครับ เราจะมีเหมือน feedback และ complain เข้ามาในส่วนงานนิติบุคคล คือคงไม่ถึงกับกระทบกระทั่งฮะเพียงแต่ว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆในการอยู่อาศัยฮะมันกลับกลายเป็นวิ่งมาหานิติบุคคล แล้วให้นิติบุคคลไปติดต่อเพื่อนข้างบ้านที่ข้ามกำแพงไปก็เห็นแล้ว มันก็เลยไม่ได้ผลักความรับผิดชอบตรงนี้ฮะเรามีความเชื่อว่าถ้าเกิดสร้างสังคมที่ดีได้ อันนั้นแหละคุณเป็นผู้บริหารนิติบุคคลที่แบบ caring แล้วก็สร้าง happiness living จริงๆ ในสังคมพวกนั้น เราเลยจัดอีเวนท์ที่เรียกว่า Neighbor Club อะครับตลอดทั้งปี 60กว่าอีเวนต์ทุกอีเวนต์มีคนมาร่วมกันนะ300-400 คน มองแค่กิจกรรมเดียวอะครับ คน 300 คนที่ไม่รู้จักกันกลับกลายมา mingle กันมาเจอกัน แค่นั้นเองที่อยากได้ คืออยากให้คนมีความสุขแล้วก็แบบ happiness living society ตรงนั้นให้เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วพอเราทำไปอะครับ เรากลับไปเจอว่าทุกครั้งที่เราทำอีเวนต์ก็จะมีลูกบ้านนะครับ มาขอออกงานด้วยขอออกงานด้วยนะครับ ก็จะเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ที่เราเห็นอยู่นะครับ บางแบรนด์ยังไม่ถึง SME ซะด้วยซ้ำก็พยายามยกระดับนะฮะให้เขาร่วมงานด้วย แล้วก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับพอทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับจนเราถึงว่าโอ้โหมี 180 เจ้าที่อยู่ใน list ของเรา เราก็เลยตัดสินใจว่าเราให้ความรู้ก่อนถึงงานนี้นะฮะก็คือเป็น Neighbor Class ก็เชิญคุณต่อเพนกวินอิชาบูกับคุณโซอี้มาในเรื่องของเขาเป็น expert แบบ Social Media Marketing อยู่แล้ว เราก็ให้เขามาเปิดคลาสสอนพอสอนเสร็จปุ๊บฮะก็เลยคัดเลือก 40 เจ้าที่มี potential มากที่สุดมางาน Neighbor Market ในวันนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้เขาต่อยอดต่อไปได้ ให้เขาเตรียมตัวว่าเวลาออกงานจริง ๆ เป็นแบบไหน เขาจะต้องเจอ challenge อะไรบ้าง และสุดท้ายทุกเจ้าก็จะไปอยู่ในระบบ Smart World ที่สามารถขายได้มากกว่าโครงการของตัวเอง จากเขามีอยู่ 300 คนที่เป็นลูกค้าในโครงการก็สามารถขยายไปเป็น 120,000 คนได้ ก็เลยเป็นที่มาของงานในวันนี้